ไปขอบุหรี่เขา แม่
The audio mix.
เรื่อง mix เสียง
Look, I just think you've got so much to give, so much experience,
คือคุณก็ทำมาเยอะมีประสบการณ์เยอะ
and it's an opportunity to pass that knowledge on.
คุณส่งต่อความรู้ให้ฉันดีไหม
Right. Yes, I suppose it is.
โอ้เจอแล้ววะ
An assistant wouldn't lose my cigarette.
ถ้าเป็นผู้ช่วยฉันคงไม่ทำบุหรี่ฉันหายใช่ไหม
Exactly.
ใช่ อุ๊ย
So, do you still want to direct movies, Charlie?
อะไรอ่ะ คุณยังอยากกำกับหนัง อยู่ไหมชาลี
I am directing.
ฉันก็ทำอยู่นี่ ไง
No, but I mean real movies.
หมายถึงหนังจริง อ่ะ
With a big budget and big stars.
หนังฟอร์มยักษ์อ่ะ ดาราใหญ่ๆอ่ะ
Erin, there's something important.
เอรินมันมีสิ่งสำคัญที่เธอต้องรู้ไว้ ในงานที่เราทำอยู่เนี่ย งานที่สำคัญที่สุด ความเป็นจริงนี่แหละคือดาราของเรา
Oh, right.
โอเค
Yeah.
เมื่อกี้มันมีคนมากดกิ่งอะไรตรงนี้ไม่รู้ครับ
So you're not gonna direct.
คนใส่ถุงมืออ่ะ
Can we move on from this?
เธอหยุดถามแล้ว <laughs> จะมาดูว่า เอ้า เดี๋ยวนะตอนแรกมีแจ็คพอตเฉยครับ เอริน
Found the key.
เจอกุญแจในบาร์เมื่อกี้โอเค เดี๋ยวนะแล้วมีคนมากดกิ่ง แล้วก็มาวางกุญแจไว้ ชิบหายคุณโดนจัดชาติ เอาแล้ว ในโรงแรมขอดูสักหน่อยนะครับว่า มีคนเช็คอินเช็คเอาท์เมื่อไหร่นะครับ ล่าสุดที่เช็คเอาท์ไปคือ 4 ตุลานะ ก็คือเข้ามาวันที่ 29 กันยา มาพักวัน 5 วันนะครับแล้วก็ต่อมาล่าสุดเลยตั้งแต่วันที่ 5 คือต่อเนื่องมาเลยครับ5ถึง 18 อู้อยู่นานแล้วเนี่ย แก๊งนี้แล้วก็ไปแล้วครับ มาทีละ 5 คน เดี๋ยวนะ แต่วัน ลองสังเกตวันเช็คอินน่ะคือลายมือของแต่ละคนเลยนะครับ5คนที่มาพัก แต่วันเช็คเอาท์เนี่ยเป็นลายมือคนคนเดียวกันหมดเลยเว้ย
My future is protected.
เนี่ยดูดิ เหมือนกับว่า มีคนมาเขียนวันเช็คเอาท์ไว้ แต่ที่จริงพวกเขาไม่ได้เช็คเอาท์ไป แต่ยังอยู่ในโรงแรมแห่งนี้ ฟันธงเลย จริงไม่จริงเกมเต็มรู้กัน
What kindness.
ชวืบชวับชวืบชวบโอ้มันวิ่งคล่องตัวมากเลยว่ะเกมนี้โคตรดี มาครับ เปิดประตูโดยการใช้กุญแจบาร์ที่
Fate for the top to Jimmy
มีคนเอามาให้ ใครก็ไม่รู้อะ
The healing may begin.
ลำบากเลย ทีนี้ แล้วถ้ามันเป็นเรื่องฆาตกรก็น่าเล่นอยู่เหมือนกันนะเนื้อเรื่องอะ
Why don't I go check your gift shop?
ฉันว่าฉันไปดูร้าน gift shop ร้านอะไรพวกนี้ดี กว่า
I've already had one asthma attack today, and this dust spawn is exactly like that.
คือโดน โรคหอบ หืด เล่น งานมาแล้ววันนี้ แล้วที่นี่ก็ฝุ่นเยอะเหลือเกิน gift shop อาจจะมีบุหรี่
Exactly.
ต้องอย่างนั้น อ๋อไอรินเป็นโรคหอบหืด หายละ ที่ต้องไว้
เรื่องนี้ให้เป็นหน้าที่ฉันเอง
สวัสดีครับสวัสดีครับ บุหรี่ไหมครับ คุณดูเม็ด
Just remember,
นี่คือตะโกนหาบุหรี่เหรอ
no good punished.
เหมือนตะโกนเรียกบุหรี่ออกมาใช่ไหม
Small move.
อ๋อหนังสือพิมพ์
Just remember, no good deed goes unpunished.
นี่ดูซะ หน่อยว่า สำคัญหรือเปล่านี้ มันกลับหัววะโอเค
Good morning to you all.
สวัสดีครับทุกคน
I'm Chester Bell,
ผมเชสเตอร์เบ ล
Assistant Director at the Federal Bureau of Investigation.
ผู้ช่วยผู้อำนวยการกองสืบสวน
At approximately 05:30 local time,
ประมาณ 5:30นั้น
a team led by Special Agent Hector
มีทีม
My
Monday and supported
สืบสวนที่นำด้วย
future is protected.
by law enforcement officers
เจ้าหน้าที่เฮกเตอร์มันเดย์ บุกค้นห้องโรงแรม
conducted a raid of a hotel just outside Birmingham, Alabama,
ด้านนอกเบอร์มิงแฮมอลาบามา
to apprehend Manny Sherman,
เพื่อจับกุมแมนนี่เชอร์
Shame.
แมน
known as the Beast of
I thought you'd be more interesting.
รู้จักกันในนามสัตว์ร้ายแห่งอาร์คันซาส
Arkansas. Using state-of-the-art psychological profiling techniques,
ดูจากประวัติทางจิตเวช
Special Agent Monday and members of his task force
เจ้าหน้าที่มันเดย์และทีม
not only identified
ไม่เพียงแต่ระบุตัวผู้ต้องสงสัย
Ooh, that was a close one.
but predicted his
เท่านั้น แต่ยังคาด
Lesson learned.
movement with unerring accuracy.
การณ์ การกระทำของเขาได้อย่างสมบูรณ์ แบบ
I'm delighted to say
I won't make the same mistake twice.
และผมดีใจที่จะแจ้ง ว่า
we have our man.
เราจับตัวเขาได้แล้ว โอ้
The healing may begin.
ยินดี ด้วย ถ้าไม่ใช่ตัวปลอมนะ เปล่าวะไม่รู้เว้ยโอเคแต่หนังสือพิมพ์เก่าเก่า เปียกโคลนมาหาบุหรี่กัน ชิบหายมันมีคนอยู่ตั้งเมื่อไหร่อ่ะ ออกก็ว่าเขาคุยกับใคร เดี๋ยวนะ ว้าว คุณเหรอเนี่ย รับอะไรดีครับคุณดูเมส ขอบุหรี่ซองหนึ่งครับผม บุหรี่ซองหนึ่ง ฮัลโหล เฮ้ย บุหรี่ซอง เออว่ะจะได้ได้ยังไงเนาะ
เรื่องนี้ให้เป็นหน้าที่ฉันเอง
ขอบใจมากนะไอหุ่น ได้เลยครับนะ เฮ้ย อย่างวะเนี่ย ขอบคุณมากสหายจัดคน
Deed goes unpunished.
ขอบคุณจริงๆนะ ไอหุ่นนี้นะน่ากลัวจัด อะไรวะใครลงโปรแกรมไว้อะ แต่ มีตู้บุหรี่ให้เฉยเลยโอเคมา เอาละครับจะได้หายเครียดนะ เออ ได้อย่างนี้ ต้องหยอดเหรียญ แง่สิก็ไม่ให้ฟรี บ้าเอ้ยเดี๋ยวไม่มีตังค์เลยอ่ะ บุหรี่ครับซองแดงข้างใน ทำไมอ่ะ ไม่เอาเงินเอลรินมา เปิด the bar for money เดี๋ยว
The heat เรื่องนี้ให้เป็นหน้าที่ฉันเอง
นี่เราจะขโมยจากแคชเชียร์เลยเหรอเดี๋ยวมัน ต่อย
Let's go here.
เดี๋ยวไอ้คุณนี้มันต่อยเรา
Just remember. No good.
นิ่งมากอะไรคือไม่พอวะ ปลา 0028โอ้โห ทำบาร์ครับอันนี้ โอเคนะงั้นขออนุญาตนะครับ ขออนุญาตดึงออกมาเลยแล้วกัน
Make for the top Tsuchimikado.
เขาก็จะไม่ว่าอะไรเรา ลองไปก่อนครับอันนี้ demo ครับ เอาเท่าที่ลองได้ เฮ้ย อ๋อเดี๋ยวใช้การ์ดโอเคเอาการ์ดเปิด เอ๊ะที่เปิดไม่ได้เฉย นี่ไงมันง่ายขนาดนั้นปะ โอ้ ไอ แค่เกมตกใจ
Big for the top Tsuchimikado.
แค่เกมก็ตกใจได้เลยเหรอ รอบหน้ากูได้คืนนะ เอาละครับกูวิ่งมาต่อยกูเนี่ย ต่อยเปล่า แม่งขโมยเงินโดนแน่เลย นิ่งมากเลยว่ะหุ่นตัวนั้นน่ะนิ่งตก น่ากลัว yes มาหาป้ามา ลงมาลูกลงมาลูก เอา โอ้ย โอ้ย
Thank you.
เดี๋ยวอะไรอะ
I won't make the same mistake twice.
ทำอะไรวะ ขอต่อย
Future is protected.
ไม่ บุหรี่กู cigarette
Big for the top Tsuchimikado.
Cigarette ไม่อยู่ช่อง อยู่ในเวอร์ชันแล้วทำไงทีนี้เอาเงินมาเสียบแล้วกินเงินน่ะตู้มันกินเงิน กดได้อีกเหรอ
No.
เดี๋ยวไม่
No, please.
เอา ไฟดับ
I'm having a really shit day.
โอ้วันนี้ก็แย่พออยู่แล้วฮะยังแย่กว่านี้อีกเหรอ โอ้ไฟดับเหลือเกลี้ยน ไอ้น้องไอ้หุ่น นี่ก็น่ากลัวเหลือเกิน เอาอยู่ไฟก็ติด
Thank you, Lord.
ขอบคุณพระเจ้า ไม่ได้อย่างนี้ เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย
Ooh, that was a close one.
เฮ้ยมันจะมาบีบคอแล้วเดี๋ยว โอ้ my god ชิบหายข้างหลังไอ้น้า ไอ้น้า
Oh, come on, you piece of shit.
เดี๋ยว
Don't do this to me.
อย่าทำอย่างนี้กับกูนะ ไอ้ข้างหลัง หายละ
Give them to me.
ไอ้ตู้โบราณเฮ้ย
Give me my cigarettes!
เอาบุหรี่ มา
Second chance. Don't waste it.
ชิบหายแล้ว ได้ดิ ได้
I'm going to go and get my pea grip.
Go read a book instead.
เดี๋ยวกูไปเอาอุปกรณ์มา
Shit out of you.
จะแงะมึงนะโดนแล้ว
Hey, Charlie.
ชาลี
Yeah. Still in the bar.
ยังอยู่ในบาร์
I think it's dinner time. We should get everyone out.
ถึงเวลามื้อเย็นแล้วเร็ว
Okay, I'm coming.
โอเค
I'm coming back for you.
เดี๋ยวกลับมา
Inside.
พร้อมอุปกรณ์
Are you alone in there?
อยู่คนเดียวเหรอ
Who's that behind the bar?
What?
ใครอยู่หลังบาร์ เหมือนมันชี้มาที่ไอ้น้าเนี่ย โอ้กอด โอ้ไม่น่ากลัวมาก
Left the booze.
มันดูแบบมันดูขลังๆไงไม่รู้อะ
Whoa!
มาร์กนะครับ 1 ทุ่ม 27เอ้า
Hey,
เวลาเดียวกันเหรอ
I had a thought on an intro segment.
คิด intro ออกแล้วอ่ะ
Nice and sturdy. Oh, yeah, sure.
จะถ่ายตอนนี้เลยเหรอใช่
If we get shot in the bank, maybe Charlie will stop rewriting.
ถ้าเราเริ่มถ่ายกันเลย ชาลีอาจจะไม่มาเปลี่ยนบทฉันใหม่เหรอ
My future is protected.
ใช่เลย โอเคครับ
What?
อะไร อ่ะเปล่า ขอเวลาแป๊บหนึ่งเตรียมพร้อม
I'm supposed to buy
ฉันคิดว่าเปล่า เนี่ย
is eating away at you?
อย่างนั้นกินจิตใจนายอยู่ใช่ไหม
How many times have you seen
The healing may begin.
เลนนั่นมากี่ครั้งแล้ว ฉันได้แค่เตรียมความพร้อมอ่ะ
Always focusing on the details, Mark.
ใส่ใจรายละเอียด
What about taking a huge risk and just do something?
จริงๆนะ ทำไมไม่ลุกขึ้นมาทำอะไรสักอย่าง สักทีอ่ะ
I watched you fuss for a full week before you turned down that job offer, all because you had to take an extra train to get there.
ฉันเห็น นายเป็นอย่างนี้มาทั้ง สัปดาห์แล้วก่อนที่ จะ ปฏิเสธงานนั่น เพียงเพราะว่านายต้องนั่งรถไฟอีกต่อหนึ่งไปทำงาน
Smart move, how
ปฏิเสธงาน
หน้าที่ฉันเอง
ไม่รู้ว่างานอะไรวะ
I turned down my job.
ปฏิเสธงานนั้นเพราะว่าฉันต้องทิ้งเธอให้อยู่กับชาลีไงเล่า
Just remember,
จริงจังวะเนี่ย จริงจัง
I know you're
งั้นไม่พูดแล้ว
Let me grab the camera.
ดีไปเอากล้องก่อน
Natural light so we can do a little painting.
เราใช้แสงธรรมชาติดีกว่า
You have
ที่ล็อบบี้มีสกายไลท์หรือเปล่าจำไม่ ได้อ่ะ
I just want to look decent.
ฉันแค่อยากจะดูดี ดูดีในแสง งั้น
Nice and sturdy.
You look good in any light.
How reassuring.
จะแสงไหนเธอก็ดูดีอยู่แล้ว
Kind of
ที่จะมาเอาใจฉันเหรอ ใช่ ได้ผลไหมล่ะ
Nice and sturdy.
นิดนึง
How reassuring.
นิดนึงก็เอา มาร์ค
Why do you make people think I broke up with
ทำไมนายต้องทำให้คนอื่นคิดว่าฉันเลิกกับนายล่ะ
you?
คือถ้าเจมี่รู้ความจริงเขาคงไม่มายุ่งกับนาย
Too late.
คือพวกเขาแค่เดากันไปเอง
I'm excited that's sweet self.
ไม่รู้ว่ามันดีหรือเห็นแก่ตัว
Or both.
หรือไม่ก็ทั้งคู่ มีปมว่ะ
Ready to fight, fight, fight!
สองคน นี้ ขอพูดอะไรหน่อยนะ
Before we
ก่อนเราจะ
look, can I say something?
คือขอพูดอะไรหน่อยนะ
We agree that you're sticking to just the job.
เราตกลงกันแล้วว่าจะทำแค่งาน
Which is why you can't just roll up and drive by psychoanalyze.
ใช่ เธอก็เลยจะมาจู้จี้ฉันไม่ได้นะคือ
<sighs> Okay, you're right.
โอเค
That wasn't fair.
จริงด้วย
I'm sorry.
โทษทีแล้วกัน
We don't need to rehash stuff.
ไม่ต้องแก้ไข อะไร
Let's just work.
ไปทำงาน ทำงานเถอะ เห็น ด้วยเห็นด้วย
No, you're right.
ใช่เลย คือฉัน
You're right.